มาจากคำถามนะ ไม่ใช่หมอเฟิร์นอยู่ๆอยากทำเรื่องนี้ก็จะทำแต่แต่มีคน inbox มาหลังบ้านว่าคุณหมอคะ กินวิตามินตัวไหนบำรุงดีเพราะเพราะว่าเขาเนี่ยมีปัญหานอนไม่หลับช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมวันนี้หมอเฟิร์นก็เลยจัดให้เลยจัดให้เป็นไลฟ์พิเศษสำหรับคุณเลยคนที่ถามเนี่ยอย่าลืมเข้ามาฟังด้วยนะส่วนใครที่มีปัญหานี้เหมือนกันอาจจะไม่ได้นอนไม่หลับนะแต่เครียดกังวลทำงานหนักมากๆเลยหรือบางคนไม่ได้เครียดแต่ทำไมตอนนอนนอนไม่หลับหมอเฟิร์นมีอาหารหรือวิตามินตัวไหนไหมมีแน่นอนถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหานี้อยู่ใครเครียดพิมพ์เครียดใครนอนไม่หลับพิมพ์นอนไม่หลับมาจะได้ sound check หน่อยว่าภาพเสียงชัดไหมแล้วคุณเนี่ยมีปัญหานี้อยู่ไหมถ้าคุณฟังจนจบนะ โอ้โหคุณจะได้คีย์เด็ดที่แบบอาหารชนิดนี้เองเหรอที่เป็นวิตามินบอกเลยว่าถ้าใครที่ตามหมอเฟิร์นจะรู้ว่าหมอเฟิร์นเนี่ยหยิบอาหารสารพัดเนี่ยมาเป็นยาส่วนใหญ่จะจะไม่เชียร์ให้คุณทานยาโดยตรงจากสารเคมีอ่ะเรามาเริ่มเข้าเข้าเรื่องเลยดีกว่าจริงๆบอกก่อนว่ามีอยู่หลายตัวมากเลยนะที่ช่วยทำให้คุณนอนหลับเนี่ย แต่เอาที่หาง่ายๆในประเทศไทยของเราละกันว่า ตัวไหน อ่ะ ตัวแรกไม่ไม่พูดเยอะตัวแรกเลยละกันตัวแรกก็คือ สิ่งที่เรียกว่า เมลาโทนินหลายคนมักจะคุ้นชินกับชื่อนี้ดีเพราะว่ามันเกี่ยวมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับการที่ทำให้คุณนอนหลับนอนไม่หลับเนี่ยเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูว่ามันเกี่ยวยังไงเนาะ อ่าดูภาพข้างบนนะ มันจะมีรูปพระอาทิตย์พระจันทร์เนาะสารตัวเนี้ยจะถูก หลั่งน้อยลงอ่ะพูดงี้ดีกว่าหลั่งน้อยลงหากตาของเราเนี่ยเจอแสงแดดหรือเห็นแสงจากดวงอาทิตย์หรือหลอดไฟก็เกี่ยวนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พระจันทร์ขึ้นหรือว่าแสงอาทิตย์ลงอ่ะก็คือมืดลงนั่นแหละสารตัวนี้จะถูกกระตุ้นให้มากขึ้นซึ่งพอสารตัวนี้มันกระตุ้นเพิ่มขึ้น ก็จะมีผลทำให้เราเนี่ยรู้สึกเคลิ้มๆแล้วก็ง่วงนอนนั่นเองซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เขาก็ผลิตออกมาเป็นวิตามินแต่ ในเมื่อเรา กลไกร่างกายของเราเนี่ยผลิตได้เองฟรีๆแล้วเราจะไปซื้อกินทำไมอ่ะอันนี้เป็นคำถามชวนสงสัยแต่ก็ไม่สงสัยหรอก <laughs> ก็คือเราผลิตได้เองอยู่แล้วไม่ต้องไปซื้อกินหรอกคุณแค่ทำยังไงก็ได้ให้มันผลิตมากที่สุดแล้วคุณจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ไปปกติสารตัวเนี้ยบอกก็อย่างที่บอกว่าจะหลั่งมากในช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินเนาะก็คือช่วงมืดๆพอหลั่งมากๆพอคุณรู้อย่างนี้คุณก็ไปทำยังไงก็ได้ให้ช่วงเวลากลางคืนหรือช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงก่อนที่คุณจะหลับเนี่ยคุณก็ปิดไฟหรือว่าเปิดดวงไฟโคมไฟเล็กๆให้มันสลัวก็คือจัดสภาพแวดล้อมให้มันเหมาะกับการนอนหลับซะหน่อย แต่บางคน อ่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าวิตามินตัวเนี้ย ถึงแม้ถ้าคุณบอกว่า มันคิดว่าตัวเองเนี่ยมันหลั่งน้อยก็เลยไม่ง่วงนอนไม่รู้สึกเคลิ้มเลยตอนกลางคืนเนี่ยงั้นขอไปซื้อทานได้ไหมต้องขอเตือนก่อนว่าวิตามินตัวเนี้ยไม่ใช่ยานอนหลับนะ ถึงคุณทานเข้าไปอ่ะคุณก็ไม่สามารถทานแล้วหลับได้เลยเพราะอะไรเพราะตัวเนี้ยเมลาโทนินเนี่ยไม่ใช่ยานอนหลับย้ำก่อนว่าไม่ใช่ยานอนหลับแต่เป็นตัวเหนี่ยวนำที่ทำให้คุณนอนหลับได้ง่ายขึ้นคุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใครหลายคนเข้าใจผิดแล้วก็อ่ะหมอเฟิร์นบอกเมลาโทนินช่วยให้นอนหลับเป็นยานอนหลับไม่ใช่นะเมลาโทนินเป็นตัวเหนี่ยวนำให้คุณเนี่ยหลับง่ายขึ้นเท่านั้นอ่ะห้าคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อยว่าเมลาโทนินเนี่ยไม่ใช่ยานอนหลับโอเคฉันเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปต่อซึ่ง อย่างที่บอกว่า บางคนอ่ะจริงๆบางคนก็ไม่ได้เครียดนะเมลาโทนินก็หลั่งปกติแต่ทำไมนอนไม่หลับเพราะอะไรเพราะสมัยเนี้ยมันมีเครื่องมือสื่อสารที่เรากำลังเจอกันอยู่ก็คือโทรศัพท์นั่นเองบางคนไหลโทรศัพท์แล้วไอ้แสงจากหน้าจอหรือจอคอมทีวีแสงสีฟ้าเนี่ยมันไปกระตุ้นให้เมลาโทนินเนี่ยสลายตัวหลั่งน้อยลงก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณหลับยากโดยใช่เหตุนั่นเองซึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังมันมีงานวิจัยตัวหนึ่งที่หมอเฟิร์นจะมาพูดในข้อนี้ก็คือเป็นระดับ Meta Analysis เลยก็คือใหญ่มากๆเป็นงานวิจัยที่เขารวมเอางานวิจัยหลายๆงานเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาได้ข้อสรุปว่า เมลาโทนินเนี่ยถ้าใครที่ทานตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง สิบ มิลลิกรัมไม่ว่าขนาดไหนก็ตามก็ไม่ช่วยให้คุณหลับถ้าคุณนอนแล้วคุณไม่ปิดไฟถ้าคุณยังเล่นมือถือก่อนเข้านอนถ้าคุณยังดูทีวีถ้าคุณยังไม่เข้านอนแต่หัวค่ำถ้าคุณยังเล่นดู YouTube ดู Netflix ไปด้วยคุณไม่มีทางหลับเพราะมันเป็นตัวแค่เหนี่ยวนำทำให้คุณหลับแต่ไม่ได้เป็นยานอนหลับ <laughs> โอเคเนาะใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาตรงนี้เลยและทริคที่ให้ง่ายๆเลยไม่ต้องไปซื้อกินหรอกเมลาโทนินสร้างเองเลยก็คือหนึ่งชั่วโมงก่อนที่คุณจะนอนให้คุณวางแผนไว้อย่างดีสมมุติว่าคุณจะนอนสี่ทุ่ม สามทุ่มเนี่ยคุณต้องเตรียมตัวละคุณต้องเตรียมตัวเข้านอนคุณต้องปิดไฟในห้องนอนให้สลัวสลัวเปิดไฟอ่อนๆอาจจะฟังเพลง relax relax แล้วก็อ่านหนังสือไปหรือว่าฟังพอดแคสต์เบาๆก็ได้อย่าไปดูหนังหรือไปเล่นอะไรที่มันตื่นเต้นเพราะยิ่งทำหรือว่าไปโดนแสงสีฟ้าเข้าจอประสาทเข้าจอตาเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งลดการหลั่งเมลาโทนินทำให้เราหลับยากนั่นเองส่วนใครก็ตามที่แบบแล้วขอซื้อทานได้ไหมอ่าไหนๆก็รู้แล้วว่าเมลาโทนินเนี่ยมันมีขายได้แต่ถ้าใครที่จะซื้อทานเนี่ยแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรก่อนทานทุกครั้งว่าตัวเองเนี่ยมีข้อห้ามอะไรไหมเพราะว่ายาแต่ละตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียต่างกันดังนั้นต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเพราะบางคนอาจจะเป็นโรคไตโรคภูมิแพ้ตัวเองที่อาจจะต้องไม่ให้ทานยาชนิดนี้ก็ได้ อ่ะสรุปข้อนี้ก็คือเมลาโทนินเป็นของฟรีอยู่แล้ว สิ่งที่คุณต้องทำก็คือไปแก้ที่ต้นเหตุ ไปจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ให้ร่างกายเนี่ยผลิตเมลาโทนินเพิ่มขึ้นเองแบบฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักกระบาทเดียว โอเคเนาะ ก็จะดีที่สุด อ่ะ ข้อต่อไปตัวที่สอง ตัวที่สองปิดภาพก่อน <laughs> ตัวที่สองก็คือ อันนี้เคยพูดไป น่าจะเคยพูดไปในคลิปแล้วล่ะว่า คือไกลซีน ชื่ออาจจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ไม่ได้เข้าใจยาก เพราะว่าไกลซีนเนี่ย มันก็คือโปรตีนชนิดหนึ่ง เพราะไกลซีนคือชื่อของกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง แล้วกรดอะมิโนคืออะไร ก็คือโปรตีน เล่าให้ฟังแบบนี้ มันมีงานวิจัยตัวหนึ่งปี สองพัน เนี่ยแหละ มีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งชื่อว่าเคนทาโร่เนาะ พูดง่ายๆว่าเขาทดลองโดยการในรูปแบบอาหารเสริม ขนาด สาม มิลลิกรัม เขาให้ผู้ร่วมทดลองเนี่ยทานก่อนนอน สอง ชั่วโมง และผลปรากฏว่ามีผลช่วยให้ผู้ร่วมทดลองเนี่ยนอนหลับได้ง่ายขึ้น โดยการทานไกลซีนเนี่ย สาม กรัม ก่อนนอน สอง ชั่วโมง ทำให้นอนหลับง่ายขึ้น แต่ บอกเหมือนเดิมเลยว่าไกลซีนไม่ใช่ยานอนหลับ เป็นเพียงตัวช่วยเหนี่ยวนำให้คุณนอนหลับง่ายขึ้นเท่านั้นเอง และที่สำคัญในเมื่อเรารู้แล้วว่าไกลซีนเนี่ยคือกรดอะมิโนตัวหนึ่ง ซึ่งกรดอะมิโนอย่างที่บอกไปก็คือโปรตีน ดังนั้นคุณสามารถใช้สูตรลดความอ้วนที่หมอเฟิร์นเคยแนะนำไปหลายๆคลิปได้เลยว่าตอนเย็นเนี่ยให้คุณเน้นทานอาหารจำพวกโปรตีนแล้วก็กับผักก็พอแล้ว และที่สำคัญอย่าทานหลังหกโมงเย็น ซึ่งเพราะอะไรให้คุณทานพวกโปรตีนกับผัก เพราะ พอโปรตีนเข้าไปย่อยไปเป็นกรดอะมิโนก็จะได้ไกลซีนอยู่แล้ว แต่ถ้า ข้อเสียก็มีอยู่เพียงว่าพอคุณไปทานไกลซีนจากอาหารอย่างพวกเนื้อสัตว์ไข่ธัญพืชพวกเนี้ยมันจะใช้เวลาย่อยนานกว่าการที่คุณไปทานเป็นเม็ดเป็นเสริม ซึ่งอาจจะใช้เวลาถึง สามถึงสี่ ชั่วโมงหมอเฟิร์นก็เลยให้ทานก่อนหกโมงเย็น พอมันย่อยใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยพอ สามถึงสี่ ทุ่มคุณก็จะรู้สึกง่วงทันที โดยที่คุณไม่ต้องไปทานเสริมหรือไม่ต้องไปซื้อยามาก็ได้ ใช้อาหารเป็นยาแบบนี้โอเคกว่าเนาะอ่ะดังนั้น สรุปง่ายๆเลยถ้าต้องการช่วยในเรื่องนอนหลับทริคถ้าหมอเฟิร์นนะบางวันถ้าใครเคยสังเกตง่ายๆยกตัวอย่างใครเคยไปทานชาบูซึ่งชาบูแน่นอนว่าเราจะต้องทานพวกเนื้อไก่เนื้อหมูอะไรเงี้ยเนื้อปลาเยอะๆอยู่แล้วเพราะทานชาบูจะได้คุ้มไงทานชาบูทานเนื้อสัตว์เยอะแล้วก็ร่วมกับผักเยอะๆกลับมาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าวันนี้ง่วงนอนจังเลยหลังจากทานได้ สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยแหละมันคือยานอนหลับชนิดหนึ่งเพราะว่าโปรตีนทานเข้าไปก็จะกลายเป็นไกลซีนอยู่ดีดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อทานอะไรให้เปลืองเงินก็ได้ก็ง่ายๆเลยใช้อาหารเป็นยาแล้ว ไกลซีนเนี่ยได้จากที่ไหนเยอะๆก็คืออาหารพวกโปรตีนเยอะๆจำง่ายๆอย่างนี้เลยเอาแค่ไม่กี่ตัวก็พอก็คือพวกเนื้อสัตว์ นมนมถั่วเหลืองธัญพืชอัลมอนด์อ่าจริงๆมีอยู่หลายตัวไข่อย่างเงี้ยก็มีคือโปรตีนทุกชนิดมีไกลซีนแต่แค่ขนาดปริมาณอาจจะไม่เท่ากันแต่ให้กินหลากหลายไว้ก่อนอย่างน้อยวันหนึ่งเนี่ยควรกินมากกว่าสามชนิดอยู่แล้วโปรตีนอย่างที่แนะนำไปได้หมดเลยทั้งเนื้อสัตว์และพืชอ่าตัวตัวผ่านไปสองตัวละง่ายมาก ข้อต่อไป ชื่อ แอล ทีอะนีน อ่าตัวนี้ ชื่ออาจจะยากแต่ก็ เหมือนเดิมเลย เป็นกลุ่มกรดอะมิโนเหมือนตัวที่แล้วเลยเหมือนไกลซีนเลยก็คือก็คืออะไรกรดอะมิโนก็คือ โปรตีนซึ่งตัวเนี้ยพบมากในเครื่องดื่มยอดฮิตของญี่ปุ่นและก็ที่ไทยด้วยตอนนี้เนาะก็คือพบเยอะในใบชาเขียวเพราะอะไรมีงานวิจัยบอกว่าใครก็ตามที่ดื่มชาเขียวนะจะช่วยลดความวิตกกังวลเพิ่มสมาธิในการทำงานของคุณได้ด้วยการออกกำลังกายของคุณก็จะดีขึ้นแต่คุณอย่าลืมว่าชาเขียวในใบชาเขียวเนี่ย มีคาเฟอีนอยู่ในนั้น อาจทำให้บางคนเนี่ย นอนไม่หลับกลายเป็นว่าตรงกันข้ามเนาะช่วยให้ผ่อนคลายนอนหลับกลายเป็นว่าถ้าบางคนมี ดี เอ็น เอ ที่อาจจะไวต่อคาเฟอีนไม่เหมือนกันนะบางคนทานชาเขียวก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นก็สามารถนอนหลับได้สบายไม่ได้แบบว่านอนไม่หลับขนาดนั้นแต่บางคนก็ทานชาเขียวนิดหน่อยไม่ได้เลย ทานแล้วนอนไม่หลับเลยวันนั้นหมอเฟิร์นอะคุณเนี่ยที่ฟังเนี่ยปกติดื่มชาเขียวไหมแล้วถ้าดื่มเนี่ยคุณดื่มแล้วทำให้คุณนอนหลับหรือเปล่าหรือว่าทำให้คุณนอนไม่หลับไหนลองพิมพ์ใครนอนหลับพิมพ์หลับใครนอนไม่หลับพิมพ์พิมพ์ไม่หลับนะบอกแล้วว่ามนุษย์ทุกคนมี ดี เอ็น เอ ต่างกันส่วนข้อนี้ถ้าใครที่ไวต่อชาเขียวก็ข้ามไปไปทานตัวอื่นแต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาก็ เอาอย่างนี้แนะนำง่ายๆอย่างนี้ให้คุณดื่มชาเขียวในตอนเช้า พอตอนกลางคืนคุณก็จะง่วงพอดีตอนเช้าก็จะช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานทำให้คุณผ่อนคลายในการทำงานแบบนี้โอเคกว่าอ่ะ ยังไงก็ดื่มตอนเช้าดีกว่าแล้วในชาเขียวเนี่ยมีสาร อี จี ซี จี อีกช่วยกระตุ้นให้คุณเนี่ยหน้าเด็กลงอีกเพราะว่ามันเป็นลดการอักเสบภายในเซลล์ร่างกายไงอ่า อ่ะต่อไป ตัวสุดท้ายละตัวที่สี่ ตัวที่สี่ก็คือ วิตามิน B complex ก็คืออะไร complex ก็คือวิตามิน B รวมเนาะตัวนี้ดีเลยเพราะตัวนี้ไม่มีพลังงานแต่ก็บอกเหมือนเดิมว่าไม่ใช่ยานอนหลับนะถ้าคุณไปอ่านในงานวิจัยปี สองพันสิบเอ็ด เนาะเป็นวิตามิน B เขาพบว่าการที่เราเนี่ยทานวิตามิน B รวมติดต่อกัน เก้าสิบ วัน จะช่วยลดความเครียดได้ หรือพูดง่ายๆคือมันไปเพิ่มความทนทานต่อความเครียดในการทำงาน คือคุณจะ เครียดมีความทนทานในการ เครียดอะเหมือนคนอื่นเครียดละ แต่คุณแบบยังไม่เครียดเงี้ย ก็คือคุณจะทนทานทำงานหนักได้มากขึ้น แต่ต้องบอกว่าวิตามิน บี รวมก็ไม่ใช่ยาคลายเครียดนะ ไม่ใช่คุณทานปุ๊บวันนี้เครียดหมอเฟิร์นบอกวิตามิน บี เนี่ยช่วยคลายเครียด งั้นไปกินวิตามิน บี รวมเลย แล้วมันจะหายปั๊บ ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ยาลดความเครียด คุณลองฟังดีๆ ก็คืองานวิจัยที่หมอเฟิร์นเอามาเล่าอ่ะ วิตามิน บี รวมต้องใช้ระยะเวลาถึง เก้าสิบ วัน ถึงจะช่วยได้ ดังนั้น ถ้าคุณ ไม่อยากทานติดต่อกันกลัวตับไตทำงานหนักหรือเปล่า แล้วมันจะสะสมไหมหมอเฟิร์น คืออย่างนั้นนั่นนี่มากมายเพิ่มความกังวลนอนไม่หลับอีกอ่ะ ไม่ต้องก็ได้ คุณทานจากธรรมชาติได้เลยวิตามิน B complex เนี่ย วิตามินหรือวิตามิน B รวมได้จากที่ไหนบ้างอ่ะ เอาที่พบมากๆเลยนะ จำแค่นี้ก็พอก็คือบรอกโคลี แครอท มะเขือเทศ ไข่ เนื้อสัตว์ ห้าตัวนี้ก็พอละ ห้าตัวนี้ให้วิตามิน B รวมอยู่ในนั้นให้วิตามิน B หลากหลายอ่ะ ทวนอีกครั้งก็คือบรอกโคลี แครอท มะเขือเทศ ไข่ เนื้อสัตว์ ห้าตัวนี้จำง่ายๆ ไม่ต้องไปซื้อเสริมทานก็ได้ อ่ะ ใบไผ่บอกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ถ้าวันไหนใครบอกว่า จำไม่ได้แล้วก็ถ้าไม่ได้ทานล่ะ กลัวขาดอย่างนี้ ก็สามารถซื้อเป็นอาหารเสริมทานได้เหมือนกัน ที่การเลือกอาหารเสริมก็เหมือนเดิมเลยดูที่สกัดมาจากธรรมชาติหรือที่เขียนว่า extract เนาะ เอาให้ทานทำจากธรรมชาติมากที่สุดอะแถวบรอกโคลีมะเขือเทศ แครอท ไข่ อ่า ขาดอีกตัวหนึ่งคือเนื้อสัตว์เกือบถูกหมดละ <laughs> ได้สี่ตัวก็เก่งละ โอเค มีคนสรุปให้ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ ครบสี่ข้อแล้ว รวดเร็วมาก แต่ว่าขอแถมให้หน่อยละกัน อีกตัวหนึ่งไม่ใช่ วิตามิน แล้วก็ไม่ใช่อาหารเสริม แต่ เป็นพฤติกรรม เพราะช่วงนี้หมอเฟิร์นอินกับเรื่องการเปลี่ยนนิสัย การปรับพฤติกรรมเนาะ ก็เลยเอามาแถมให้เป็นข้อที่ห้าละกัน ก็คือ ต้องเล่าก่อนว่ามันมาจากอย่างนี้ เขามีการทดสอบในคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับเหมือนกันเนี่ยแหละ ซึ่งหมอเฟิร์นได้เอามาทดสอบกับตัวเองแล้ว แล้วมัน work ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะว่า ในหนังสือเล่มนี้เขาก็ทดสอบโดยนักวิทยาศาสตร์เนาะ เขาก็ทดสอบว่าถ้าคุณไม่ง่วงนะ หรือถ้าคุณไม่เหนื่อยจริงๆอ่ะ คุณห้ามก้าวขึ้นเตียงนอนเลยนะ จนกว่าคุณจะเหนื่อยจริงๆ หรือง่วงจริงๆ คุณค่อยเข้าห้องนอนแล้วไปนอน แต่ถ้าไม่ง่วงไม่เหนื่อย อย่าขึ้นไปเตียงนอน ข้อแม้แค่นี้เท่านั้น เพราะอะไรต้องบอกก่อนว่าการทำแบบเนี้ย พอเขาทดสอบนะ ผลปรากฏว่า คนที่ทำตามเนี่ยช่วยให้เขาเนี่ยพอลงเตียงปุ๊บก้าวขึ้นเตียงปุ๊บหลับง่ายขึ้นทันที เพราะอะไรเพราะเป็นการเชื่อมโยงบริบทระหว่างเตียงนอนกับการเข้าการนอนไงเหมือนโอเคพอร่างกายเริ่มปรับเริ่มชินละพอขึ้นเตียงเนี่ยก็คือการนอนไม่ใช่ว่าขึ้นเตียงแล้วต้องมาเล่นโทรศัพท์ไถโทรศัพท์ขึ้นเตียงแล้วต้องเปิดทีวีขึ้นเตียงแล้วต้องทำอย่างอื่น ถ้าแบบเนี้ยบางคนมันอาจจะจำสลับวนลวนไงแต่ก่อนหมอเฟิร์นก็เคยเป็นคนนั้นที่พออยู่บนเตียงเราก็อยากจะฟังอยากจะเรียนอะไรอย่างเงี้ยทำให้เวลาร่างกายเราเนี่ยจดจำว่าพออยู่บนเตียงปุ๊บอ่ะฉันขอเปิดดู YouTube สักตอนหนึ่งสิ <laughs> ฉันฉันขอดูรายการนี้สักเรื่องสักตอนหนึ่งสิอย่างเงี้ยเขาก็จะรอคอยไงโอเคพอฉันลงเตียงถึงเวลาแล้วที่จะดู YouTube อย่างนี้อ่ะพอตอนนี้หมอเฟิร์นเปลี่ยนใหม่เลย ถ้าไม่ง่วงถ้าจะไม่นอนจริงๆไม่เข้าห้องนอน <laughs> ถ้าจะนอนค่อยเข้าแล้วร่างกายก็จะจำว่าห้องเนี้ยสำหรับนอนเท่านั้นนะแต่ถ้าใครที่อาจจะบอกว่าอยู่ในคอนโดหรือว่าบ้านอยู่ห้องเดียวเนาะมีทั้งเตียงทั้งโต๊ะทำงานอยู่รวมกันก็ให้คุณแยกพื้นที่ให้ชัดเจนก็คือถ้าลงเตียงนอนก็นอนแต่ถ้าคุณจะดูนั่นดูนี่ทำงานก็อยู่บนโต๊ะกินข้าวก็แยกชัดเจนอย่างเงี้ยร่างกายก็จะจำมันเป็นการเชื่อมโยงบริบทกับพฤติกรรมซึ่งวิธีนี้ work จริงๆพอหมอเฟิร์นเข้าห้องนอนนะหลับง่ายมากๆจากแต่ก่อนที่เคยทำพฤติกรรมอะไรเนี่ย mix กันไปหมดเลยบนเตียงเนี่ยทำหลายอย่างมากบางทีอ่านหนังสือบางทีดู YouTube บางทีดูหนังบางทีโอ้เยอะแยะเนี่ยคุณถ้าคุณเคยเป็นนะ ลองปรับแบบนี้ดูถ้ากินอะไรก็ไม่ work ทำอะไรก็ไม่ work คุณลองใช้วิธีนี้ดูให้แยกแยะให้ชัดเจนอย่างถ้าคุณทำงานก็อยู่บนโต๊ะกินข้าวก็อยู่ที่โต๊ะกินข้าวนอนก็คืออยู่บนเตียงชัดเจนแล้วร่างกายจะจำแล้วมันก็ อาจจะได้ผลสำหรับคุณซึ่งมันได้ผลกับหมอเฟิร์นไงอาจจะไม่ได้ทุกคนแต่หลายคนทดสอบมาแล้วแล้วมัน work คุณก็ลองไปทำดู อ่ะส่วนท่านใดสุดท้ายละ <laughs> ท่านใดที่ชอบความรู้แบบนี้ที่หมอเฟิร์นออกมาสอนเนี่ยทำยังไงเห็นหมอเฟิร์นหน้าใสจังเลยอายุจะสามสิบแล้วทำยังไงหน้าเด็ก ยิ่งเห็นยิ่งเด็กลงเด็กลงยิ่งหน้าใสขึ้นแล้วดูมีความสุขมากเลยกับการใช้ชีวิตก็สามารถ ฟังได้จากหนังสือเสียงที่หมอเฟิร์นทำไว้เนาะชื่อว่าอ่ะเดี๋ยวขึ้นก่อน ยูเออไม่ใช่ไม่ใช่วิชามารหน้าเด็กถ้าคุณเนี่ยอยากเหมือนพูดง่ายๆมันเหมือนเป็นแผนที่หรือว่าเป็นป้ายบอกทางเป็นทางลัดอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วคนที่มาฟังมาดูหมอเฟิร์นนะเชื่อว่าดูแลตัวเองดีอยู่แล้วแหละแต่ถ้าจะให้ครบเครื่องจริงๆนะ ถ้าคุณได้ฟังหนังสือเสียงชุดเนี้ยมันเหมือนเป็นป้ายบอกทาง คุณไม่ต้องทำอะไรเยอะ มันเหมือนแบบสบายชิลมาก เพราะคุณรู้ทริคบางอย่างแล้วว่าทำแค่นี้เองเหรอก็สุขภาพดี ทำแค่นี้เองเหรอหน้าก็เด็ก ทำแค่นี้เหรอก็ชะลอวัย แค่นี้จริงๆอ่ะคนฟังเยอะและไม่พูดเยอะ ถ้าสนใจวันนี้จะให้ราคาพิเศษ บอกเลยว่าถ้าฟังเล่มนี้แล้วคู่กับอ่านอีบุ๊กที่เคยเขียนไว้ด้วยชื่ออยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้นเนาะ มันเหมือนเป็นการอย่างเงี้ย ให้นิสัยดีดูแลคุณน่ะ พูดง่ายๆ สรุปง่ายๆแบบนี้เลย มันคือเวลาคุณมีที่พฤติกรรมดีๆ คุณทานอาหารดี ตื่นมาปุ๊บออกกำลังกาย นั่งสมาธิ เวลาเข้าห้างสรรพสินค้าก็ซื้อแต่สิ่งที่ส่งเสริมสุขภาพอ่ะทำแบบเนี้ย พอทำไปนานๆทำไปซ้ำๆมันเป็นนิสัยที่ดีไง แล้วต่อไปนิสัยดีจะดูแลตัวคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือเหมือนกัน การที่คุณติดเครื่องมือติดอาวุธครบหมดแล้ว ทุกอย่างจะดูแลคุณเอง ใครสนใจอ่ะให้ราคาพิเศษแล้วกัน อันนี้ ปกติ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ถ้ามาจากไลฟ์นี้นะ หมอเฟิร์นให้พิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเล่มนี้ อ่าราคาน่าจะขึ้นไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และถ้าไลฟ์นี้ให้ราคาพิเศษอยู่ก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าใครพิเศษเอาแพ็คคู่เลยเนื้อหาไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นหนังสือเสียง อันนี้เป็นอีบุ๊กพิเศษ ให้กี่คนดี ห้าคนอะ ถ้ารับสองอย่างนะ ราคา สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท เลขสวยชอบเลขนี้โอเค ห้าคนแรกเท่านั้น ถ้ารับแพ็คคู่สนใจพิมพ์ ซี เอฟ หน้าเด็กได้เลย และส่วนใครที่อยากให้หมอเฟิร์นออกมาให้ความรู้เรื่องไหน คอมเมนต์ข้างล่างหรือว่า inbox ทักข้อความมาบอกก็ได้ แล้วเดี๋ยวก็จะออกมาสอนออกมาไลฟ์แบบนี้บ่อยๆ หรือว่าทำคลิปสั้นมาตอบบ้างอะไรอย่างนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังทั้ง ไลฟ์ตอนนี้แล้วก็ย้อนหลังแล้วก็เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าขออวยพรให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงอ่ะส่งท้ายส่วนใครนะ ลืมสรุปเลยว่า ขอสรุปก่อนอย่าเพิ่งอวยพร <laughs> การนอนไม่หลับนะมันมี ให้คุณหมั่นหมั่นสังเกตตัวเองนี้มันมีปัจจัยที่แอบแฝงอยู่ถ้าคุณหมั่นสำรวจตัวเองบ่อยๆอ่ะ อันเนี้ยถึงจะช่วยแก้ไขปัญหาแก้ไขต้นตอได้จริงๆการที่เราไปพึ่งยาอาหารเสริมวิตามินเนี่ยมันเป็นการแก้แค่ปลายเหตุแต่เมื่อไหร่ที่คุณสำรวจพฤติกรรมตัวเองบ่อยๆนะคุณจะรู้ว่าต้นตอมันมาจากอะไรเสมอ อ่ะยกตัวอย่างอย่างคุณเล่นโทรศัพท์หรือดูทีวีเปิดทีวีก่อนนอนตลอดเลยแล้วมีแสงสีฟ้าเข้าตาตลอดเลยอ่ะเมลาโทนินโดนยับยั้งหลั่งน้อยลงทำให้คุณเนี่ยไม่ง่วงรู้สึกไม่เคลิ้มนอนหลับยากอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเช่นเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้ให้คุณตัดเลยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนคุณก็อยู่ในห้องมืดๆทำตัวรีแลกซ์อ่ะส่วนใครที่หาปัญหาไม่เจอหาสาเหตุไม่เจอไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงนอนไม่หลับอย่าไปซีเรียสเพราะการที่คุณยิ่งเครียดไปกังวลกับเรื่องเนี้ยยิ่งทำให้คุณนอนไม่หลับ ก็ใช้ตัวช่วยอย่างที่หมอเฟิร์นแนะนำไปก่อนก็ได้ ถ้ายังหาสาเหตุไม่เจอ ใครที่จำไม่ได้ก็ไปฟังย้อนหลังเอานะคะ ส่วนใครที่สนใจก็ วิชาทั้งสองนี้ก็จะช่วยทั้งลดเครียดนอนหลับหน้าเด็กดูแลตัวเองชะลอวัยครบเครื่องครบครันอ่ะสองสองสองแพ็คคู่ก็ ซี เอฟ หน้าเด็กได้เลย ส่วน อ่าอ่ามีกาแฟด้วย ลืมบอกโปรจะหมดแล้วนะเหลือแค่ยี่สิบชุด จะพูดสองร้อยเหลือยี่สิบชุดเท่านั้น ถ้าใครสนใจก่อนที่จะหมดไป ถ้าล็อตนี้หมดไปสั่งผลิตครั้งหน้าอาจใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันเนาะ ถ้าใครที่กำลังด้อมด้อมมองมองอยู่ มีโปรพิเศษอยู่ทักไปถามทีมงานคนสวยได้ ก็คือช่วงนี้ส่งฟรีเป็นล็อตสุดท้ายและสำหรับคนที่อยากลองดื่มกาแฟดำที่ให้ประโยชน์จริงๆ พูดเลยว่าไม่เหมือนที่อื่น เพราะ checklist ก่อนที่จะสั่งผลิตยาวมากๆ ถ้าไม่ดีจริงก็คือไม่ผลิต <laughs> ผลิตมาทำไมเสียชื่อเราเปล่าๆใช่ไหม เพราะเรากินเองใช้เอง แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ดื่ม ให้ญาติพี่น้องดื่มด้วยอย่างเงี้ย อ่ะทำมาเซิร์ฟตัวเอง แล้วก็ใครที่เป็นสายรักสุขภาพตัวจริงแล้วดื่มกาแฟอยู่แล้ว ถ้าอยากหันมาดื่มกาแฟดำก็ เอา เอ่อข้างหลังเนี่ยไปพิจารณาได้ ยังมีราคาพิเศษส่งฟรีทั่วประเทศไทยวันนี้ก็ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดี